แพ้อย่างมีเกียรติจันทร์แจ่มสู้สุดใจพ่ายอย่างมีศักดิ์ศรีจบที่เหรียญทองแดงแต่ทั่วโลกนับถือเห็นตรงกันไฟอับยศทำลายวงการมวยก็เรียกได้ว่าเป็นไปตามคาดนะครับกับผลการแข่งขันมวยสากลหญิงรุ่น 66 กิโลกรัมในการแข่งขันโอลิมปิกเกม 2024 ในคู่ระหว่างบีจันทร์แจ่ม สุวรรณเพ็งนักชกมือ 8 ของรุ่นจากทีมชาติไทยที่ต้องมาเจอกับเต็งแชมป์ของรายการอย่างอิมาน เคลิฟนักชกหญิงจากแอลจีเรียนักกีฬาที่กำลังเป็นแสไปทั่วโลกอยู่ในตอนนี้เกี่ยวกับประเด็นเรื่องเพศสภาพของเธอโดยผลการแข่งขันที่ออกมาของไฟนี้ก็เป็นทางด้านของเคลียฟนะครับที่สามารถเอาชนะจันทร์แจ่มไปได้แบบขาดลอยอีกครั้งด้วยคะแนนที่เป็นเอกฉันท์จากกรรมการทั้ง 3 ยก 5-0 เสียงแล้วถ้าเราไปมองในส่วนของรูปเกมก็ต้องยอมรับเลยว่าจันทร์แจ่มเป็นรองเคลียฟค่อนข้างเยอะ